คุณผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากที่แม่ของน้องเพลงพิมรดานะคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็มีบอสแพลวเนี่ยไปตอบกลับใต้คอมเมนต์ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งการโพสต์ครั้งนี้นะคะเหมือนว่าจะเชื่อมโยงกันกับทางน้องเพลงพิมรดานั่นเองค่ะโดยที่บอกว่า เงินบ่มีพี่บ่มีน้องบ่มีเนาะแม่นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าอีหลีขอบคุณเพื่อนรักเฮาขอบคุณตัวหลายๆโทรมาหาเวลาเฮาลำบากกะซอยกันโดยไม่ถามโอนให้ยืมเงินจำนวน 3,290 บาทมันก็ดูเยอะในเวลาที่เราไม่มีและก็เดือดร้อนแต่ก็ไม่เกินกำลังของมูดอกเพิ่นว่าซึ่งคัก ขอบคุณอีกครั้งที่ไม่ถามซ้ำย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวเฮากะเซาหาคืนเด้อเพื่อนสู้ๆนี่นะคะเป็นโพสต์จากทางแม่ของน้องเพลงพิมรดานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยแห่เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะโดยหนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีบอสแพลวค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าถ้าแม่ป่วยเป็นอะไรแพลวขอให้แม่รู้หายไวๆนะคะแต่แม่อย่าโพสต์แบบนี้เลยค่ะหนูรู้หนูเห็นทุกอย่างน้องดูแลครอบครัวตลอดอย่าให้หนูต้องพูดนะคะขอร้องเถอะ มีประเด็นอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมขาหลังจากที่คุณแม่นะคะออกมาโพสต์แบบนี้หลายๆคนนะคะก็คือเชื่อมโยงไปต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทำเอาเป็นกระแสดราม่าเลยนะจุดๆนี้นะคะแล้วคุณแม่เนี่ยก็คือไม่ได้ตอบกลับนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ตอบกลับทางบอสแพลวแต่อย่างใดแต่บอสแพลวบอกว่าอย่าให้หนูพูดเถอะขอร้องนะคะคุณผู้ชมค่ะ กับโบฮูคือกันนะคะว่าแบบใดเนาะค่ะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้นะคะทางคุณแม่ก็ไม่ได้ลบโพสต์แต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะต้องขออนุญาตโพสต์จากคุณแม่น้องเพลงจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะโดยทางคุณแม่นะคะก็คือ มีอาการไม่สบายนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เหมือนว่ามาโพสต์ประมาณว่าไม่มีตังค์นู่นนั่นนี่หลายคนก็คือเชื่อมโยงนะคะไปต่างๆนานาว่าลูกไม่ให้บ้างหรอนู่นนั่นนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางน้องเพลงเนี่ยก็เหมือนว่าได้ พวงมาลัยเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะได้มาลัยน้ำใจจากทางบ้านฮัก support อยู่เสมอมาเขาก็เลยเชื่อมโยงไปว่าน้องเพลงเนี่ยไม่ได้ให้บ้างหรอนะคะซึ่งหลักความเป็นจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องเพลงเนี่ยก็คือน่าจะให้คุณแม่มาโดยตลอดแล้วก็ดูแลครอบครัวมาตลอดอย่างที่บอสแพลวกล่าวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบมีการคืนบ้านใหม่ของน้องก็คือเฮ็ดให้พ่อกับแม่เพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆค่ะแต่ก็มีการถกเถียงนะคะระหว่างบ้านฮักเนี่ยกับทางญาติๆของทางฝั่งแม่นะคะคุณผู้ชมคะถกเถียงกันไปถกเถียงกันมานะคะโดยก็ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นตอนไหนนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่เข้าใจกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า บ้านฮักอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็บอกว่าเรารู้มาโดยตลอดว่าน้องทำอะไรน้องให้หรือไม่ให้ยังไงคือเรารู้มาโดยตลอด ซึ่งทางคุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะแค่ออกมาโพสต์เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าประเด็นเนี่ยมันคืออะไรคุณแม่ต้องการสื่ออะไรกันแน่นั่นเองค่ะ บางคนค่ะบอกว่าบางครั้งแม่ไม่ใช่ safe zone บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของครอบครัวลำพังลูกเจ้าของโดนดราม่าข้างนอกแต่ละมือแต่ละเว้นกันหนักพอแห้งแล้วสำหรับเด็กวัยนี้เพราะฉะนั้นแม่อย่าทำตัวเป็นภาระลูกเลย มีครบสมบูรณ์ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ อย่าหวังแต่ยืมจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ได้ด่าแค่เตือนสตินี่นะคะ พี่น้องค่ะอันนี้เป็นเพจจากทางฝั่ง FC ของบอสแพลวนะคะคุณผู้ชมค่ะได้มาคอมเมนต์นะคะ ก็คือเอาตามความเป็นจริงนะคะ ก็ถูกอย่างที่ว่านะคะลำพังน้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจอดราม่าแทบทุกวันกันเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่น้องเริ่มเข้ามานะคะ ตั้งแต่แยกฝั่งนะคะ จากทางบอสแพลวแล้วก็อดีตสามีของบอสแพลวก็คือบอสบิ๊กนะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีดราม่าแล้วนะคะดราม่าน้องเพลงไม่พอนะคะ ก็มีดราม่าคุณแม่ด้วยนั่นเองค่ะดราม่ามาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีดราม่าเกี่ยวกับน้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นน้องร้องเพลงไม่เพราะน้องร้องเสียงเพี้ยนบ้างแหละ น้องทำตัวไม่ถูกบ้างแหละ น้องพูดจาแบบมั่นเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีดราม่าเยอะมากๆ ซึ่งหลักความเป็นจริงเนี่ยทางบอสแพลก็เคยได้ออกมาพูดนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าอะไรที่มันเป็นความจริงเราก็แค่ปรับปรุงส่วนอันไหนที่มันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่ต้องไปรับมัน แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีเราก็แค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วน้องก็ไม่ได้อะไรมากก็คือพยายามพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็ปรับปรุงมาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ คุณแม่ถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ทำให้มันเกิดดราม่าเกี่ยวกับน้องอีกนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งมันเกิดได้ในคนในครอบครัวนะคะ ตอนนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะลำพังเนี่ยน้องเจอดราม่าทุกวันนะคะ ขึ้นเวทีแต่ละเวทีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอนะคะคุณผู้ชมคะเจอแทบทุกวันกันเลยนะคะสำหรับดราม่าน้องเพลงพิมรดา แต่ว่าน้องก็สู้มาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องไม่ค่อยตอบโต้แล้วก็ไม่ค่อยจะอะไรมากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เก็บมาคิดว่ามันจริงไหมแล้วก็ถ้ามันจริงน้องก็แค่ปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาตัวเองแค่นั้นเองนะคะ แต่เนี่ยเจอจังๆกับคนในครอบครัวลำพังน้องก็เหนื่อยนะคะ ในการทำงานนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เจอดราม่าไม่เว้นแต่ละวันกันเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นต้องการอีหยังนะคะแล้วบอสแพลวเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารู้ลึกรู้ในมากแค่ไหนนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัว คนข้างนอกก็แทบจะไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ ส่วนมากก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวหลักๆ เลยบอสแพลวก็อาจจะรู้ด้วยเพราะว่าเป็นบอสของน้องเพลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะกะคนไหนเพิ่นอาจสิรู้หลายกว่าเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ หลายคนก็คือคอมเมนต์กันสนั่นกันเลยนะคะ คุณผู้ชมบางท่านนะคะบอกว่า อดบ่ได้อีหลีงานนี้ขาดทุนทั้งแม่ทั้งลูกล่ะเป็นกำลังใจให้เด้อ ถ้าแม่ป่วยก็ขอให้หายไวๆนะคะ ลูกทำงานหนักเหนื่อยแล้ว เห็นแม่เป็นแบบนี้ก็หนักใจไปอีกค่ะ สิ่งที่แม่ทำอยู่ขอให้หยุดนะคะ เงินเดือนลูกก็ส่งให้ตลอดนะคะแม่ ลูกสาวไม่ให้หรอคะ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะมันมีประเด็นนะคะ หลายคนก็ต้องถามคำนี้อยู่แล้วว่าลูกสาวไม่ให้หรอคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยได้มาลัยเยอะมากๆจากบ้านฮักแต่ละวันนะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาน้องก็ได้เยอะค่ะคุณผู้ชม แล้วมันก็ต้องมีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าคุณแม่มาโพสต์แบบนี้จริงไหมคะคุณผู้ชมคะมันก็ต้องมีประเด็นตรงนี้นะคะคุณผู้ชม โดยที่มีคำถามเยอะมากๆนะคะว่าอ่ะแล้วมาลัยที่ลูกได้แหละมันหายไปไหนลูกไม่ให้หรอนู่นนั่นนี่คือคำถามมันเยอะแยะไปหมดนะคะ ซึ่งหลายคนเขาก็อาจจะรู้ดีโดยเฉพาะแฟนคลับบ้านฮักนะคะ ว่าน้องเนี่ยก็จะหยิบยื่นให้พ่อกับแม่บ่อยๆนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็เพิ่งสร้างบ้านเฮ็ดเฮียนให้พ่อกับแม่ไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะคะคุณผู้ชมขาซึ่ง เรื่องอื่นๆภายในครอบครัวเราก็ไม่สามารถรู้ได้เกินนี้แหละค่ะคุณผู้ชมขา นี่นะคะ บางท่านบอกว่าเข้าใจนะคะว่าแม่ป่วยก็ขอให้แม่หายไวๆแต่สงสารน้องด้วยนะ น่าจะขอจากน้องเพลงนะคะ ยังไงก็แม่ลูกกัน ถ้าไม่สบายลูกก็คงจะจ่ายค่าหมอให้อยู่มั้งคะ แล้วคุณแม่ก็ตอบด้วยนะคะว่าก็นั่นสิคะ อ่ะสรุปยังไงเอ่ย นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นอะไรมากไหมตอบแทนทุกคนบางทีเงินเข้าก็ต้องเก็บเพื่ออนาคต ส่วนให้ก็ให้แต่คนใช้ชอบเกินตัว แต่ก่อนไม่เห็นมีอะไรยังอยู่ได้พอลูกมีชื่อเสียงหน่อยใช้เงินเหมือนไฮโซนี่นะคะพี่น้องคะบางคนก็จะพูดแบบนี้นะคะสำหรับบ้านทางเนี่ยเพิ่นกะซิตอบตลอดเลยนะคะว่าอย่าให้พูดนะแม่รู้ดีทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะกับบ่รู้ว่าเป็นคือคำเพิ่นเว้าบ่นะคะเฮากับบ่สามารถบอกได้ตรงๆนะคะพี่น้องคะเพราะว่าแอดเองกับบ่รู้นะคะพี่น้องมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ก็สามารถสื่อข่าวได้ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมขาแต่ซะยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวจริงๆทางน้องเพลงเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไร ไม่ใช่ว่าไม่ให้หรอกค่ะทางจินเองนะคะ ก็คิดว่าน้องเพลงก็น่าจะให้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ มันก็น่าจะเยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจจะไม่พอค่าใช้จ่ายก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมน้องเพลงนี่ก็บ่แม่นว่าบ่ให้ดอกค่ะ โดยที่เห็นความเป็นมาแล้วก็ความกตัญญูของน้องเพลงน่าจะให้คุณพ่อคุณแม่ตลอดนะคะคุณผู้ชม ส่วนค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่จังใดกับเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้ทางคุณแม่นะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็น้องเพลงพิมรดาบอสแพ้วค่ะ พี่น้องก็ขอให้ดำเนินการทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีราบรื่นนะคะ คุณผู้ชมค่ะอย่าให้มันมีแบบเรื่องประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกเลยนะคะ ขอให้มันจบอยู่แค่ตรงนี้แล้วกันนะคะ พี่น้องคะ ส่วนจังใดนะคะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันหลายๆด้วยค่ะพี่น้องนับมื้อนับเว็นน้องก็มีเรื่องดราม่ากันหลายพอแล้วนะคะ ยังมีเรื่องแบบนี้อีกนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนที่ก็เรียกได้ว่าสงสารน้องซะจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเฮาก็ให้กำลังใจกันไปแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะส่วนมื้อนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามีข่าวสารอีหยังใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวซิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ